ก่อนจะไปเริ่มรับชมคลิปกันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันหน่อยแล้วกันนะครับ ขอแนะนำเพจ INBLACK เติมเกม รับเติมเกมถูกทะลุมิติ ถูกและคุ้มกว่าเติมเองอย่างแน่นอน และที่สำคัญนะครับ สามารถเติมได้ทั้ง 2 ระบบไม่ว่าจะเป็น Android หรือ iOS ก็สามารถเติมได้เช่นกัน รวดเร็วและปลอดภัยมีใบเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่า 10 ปี จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย ใครสนใจสามารถทักไปได้เลยนะครับ โอเคผมก็สวัสดีกันอีกรอบกันนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ RETURNz Studio กันเหมือนเดิมทุกคนก็จะทำการอัปเดตข่าวสารของ eFootball 2024 โซน mobile หรือฝั่งมือถือกันเหมือนเดิมนะครับ ก็สำหรับส่วนคลิปนี้คนจะทำการคาดการณ์แพ็คของ Player of the Week คนหรือว่าผู้เล่นโดดเด่นประจำสัปดาห์หรือ POTW นั่นเองนะครับก็จะมีใครกันบ้างเรามาการรับชมกันในคลิปนี้เลยเลยกันนะครับ ก่อนรับชมคลิปกันก็มาทุกคนฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมนะครับก็เรามาเริ่มไล่เรียงกันเลยเลยกันนะครับ อย่างที่บอกไปนะครับว่าคลิปนี้คือทำการคาดการณ์แพ็คของ POTW ทุกคนหรือว่า Player of the Week นะครับก็เรามาดูแพ็คเดิมหรือว่าแพ็คล่าสุดกันก่อนเลยกันนะครับ สำหรับแพ็คล่าสุดก็ทุกคนก็คือเนี่ยทุกคนเป็นทางฝั่งของทีมชาตินะครับก็นำทัพโดยหลุยส์ดิอาซทุกคนโรเมลูลูกากูนะครับวันนี้ก็จะหมดอายุแล้วนะครับสำหรับวันพรุ่งนี้9โมงเช้าหรือว่าหลังการอัปเดตนะครับต่อมาเรามาดูทางฝั่งของการคาดการณ์แพ็คใหม่กันบ้างแล้วกันนะครับ อันนี้คือรูปภาพหน้าปกของการคาดการณ์คนก็นำทัพโดยเตโอเฮร์นันเดสนะครับผมแล้วก็เทนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนนะครับ ก็ทางฝั่งของสื่อต่างประเทศคนหรือว่าสื่อแรกที่ผมจะทำการแนะนำให้ในคลิปนี้นะครับมีการคาดการณ์มาทั้งหมด 11 คนเลยด้วยกันนะครับก็นี่ทุกคนนำทัพโดยเตโอเฮร์นันเดสคนเทนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนนะครับโรดิโก้คนอุสมานเดมเบเล่นะครับแล้วก็อังเดโอนาน่าแต่ส่วนตัวคิดว่าทางฝั่งของอังเดโอนาน่านะครับไม่น่าจะมาทุกคนเพราะว่าเป็นอาเลียโดกรานาโชมาแทนนั่นเองนะครับต่อด้วยเปาตอเรสครับทุกคนเจ้าเปรโดอะไรประมาณนี้นะครับก็สมมติว่าถ้ามาตามนี้จริงๆนะครับทุกคนอยากได้ใครกันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับ เรามาดูทางฝั่งของค่าพลังเลเวลตันกันบ้างแล้วกันทุกคนเริ่มที่คนแรกนะครับ มาตำแหน่งของวิงแบ็กฝั่งซ้ายทุกคนค่าพลังสูงสุดรวม boost อยู่ที่ 94 เลยนะครับสำหรับตาวันเนียทุกคนตำแหน่งของวิงแบ็กฝั่งซ้ายนะครับ ต่อมาคนที่2นะครับมาตำแหน่งของปีกขวาทุกคนค่าพลังสูงสุดรวม boost อยู่ที่ 94 เช่นกันนะครับสำหรับนักเตะคนที่ 2 ในส่วนของการคาดการณ์นะครับ และต่อมาคนที่3นะครับเป็นทางฝั่งของมันชีนี่จาก AS Roma ทุกคนมาตำแหน่งของกองหลังเซนเตอร์แบ็กนะครับค่าพลังสูงสุดรวม boost อยู่ที่ 95 นะครับและต่อมาก็คือเจ้าเปรโดจากไบรตันนะครับมาตำแหน่งของกองกลางตัวรุกทุกคนค่าพลังสูงสุดรวม boost อยู่ที่ 95 เช่นกันนะครับ และต่อมาเป็นนักเตะจาก BRL ครับทุกคนมาตำแหน่งของกองหน้าตัวเป้านะครับค่าพลังสูงสุดรวม boost อยู่ที่ 96 เลยทีเดียวนะครับ และต่อมาเป็นเปาตอเรสคนอดีตนักเตะของ BRL นะครับก็คือปัจจุบันอยู่กับแอสตันวิลล่านะครับ ค่าพลังสูงสุดรวม boost อยู่ที่ 97 เลยนะครับ และต่อมาเป็นอังเดโอนาน่าทุกคนในภาพนี้นะครับค่าพลังสูงสุดรวม boost อยู่ที่ 97 นะครับแต่ว่าส่วนตัวนะครับคิดว่าน่าจะเป็นทางฝั่งของเนี่ยทุกคนอาริฮันโดกรานาโชมาแทนที่นั่นเองนะครับวันนี้ก็เดี๋ยวต้องรอดูแล้วกันนะครับว่าจะมาตรงตามที่ผมบอกไปหรือเปล่านะครับ ก็คาดว่าน่าจะเป็นฮาเลียนโดกรานาโชเข้ามาแทนที่นั่นเองนะครับสำหรับแพ็คของ Player of the Week ในส่วนของวันพรุ่งนี้นะครับ และต่อมาก็ทางฝั่งของอุสมานเดมเบเล่นะครับวันนี้ก็มาตำแหน่งของปีกขวาเป็นคนค่าพลังสูงสุดรวม boost อยู่ที่ 98 เลยนะครับสำหรับอุสมานเดมเบเล่ และทางฝั่งของเนียทุกคนต่อมานะครับเป็นโรดิโก้ตำแหน่งของกองหน้าตัวเป้านะครับค่าพลังสูงสุดอยู่ที่ 98 เช่นกันนะครับสำหรับนักเตะจากเรอัลมาดริดนะครับ และต่อมาเป็นเทนต์อเล็กซานเดอร์อาโนตำแหน่งของแบ็คขวานะครับค่าพลังสูงสุดรวม boost อยู่ที่ 98 เลยทีเดียวนะครับสำหรับเทนต์อเล็กซานเดอร์อาโนและปิดท้ายด้วยเตโอเฮอร์นันเดสนะครับตำแหน่งของแบ็คซ้ายครับทุกคนค่าพลังสูงสุดอยู่ที่ 96 และเมื่อ boost อยู่ที่ 99 เลยนะครับก็สมมุติว่าถ้ามาตามนี้จริงๆนะครับก็ทุกคนอยากได้ใครกันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับ คอมเมนต์คนไหนก็ขอให้เปิดได้คนนั้นแล้วกันนะครับประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการคาดการณ์แพ็คของ Player of the Week นะครับและก็ทางฝั่งของอีเวนต์การแจกฟรีนะครับวันนี้ก็มีการเปลี่ยนแปลงกันเหมือนเดิมอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกไอเทมต่างๆทุกคนแล้วก็การเปิดแพ็คฟรีแล้วก็การแจกทองฟรีอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ทั้งหมดทั้งมวลประมาณนี้ทุกคนหากผิดพลาดประการไหนก็ต้องขออภัยไว้ด้วยแล้วกันนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมทุกคนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
It forward.